แชร์ด่วนจ่ายสด หนึ่งหมื่นหกพัน บาททันทีรับซื้อเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้ามีรูปช้างสองตัวแบบนี้จ่ายสดทันที หนึ่งหมื่นหกพัน บาทใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้อยู่ที่บ้านหยิบขึ้นมาดูด่วนเลยครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้บริการยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกไม่ได้โพสต์มาหลายวันมี FC ของเรานำเหรียญสิบบาทมาขายเขาบอกว่าไงรู้ว่าไม่เห็นคุณแบงค์โพสต์เหรียญกาญจนาหลายวันแล้วคิดว่าคุณแบงค์เลิกรับซื้อเหรียญสิบบาทกาญจนาที่มีรูปช้างแบบนี้ไปแล้วบอกเลยนะครับใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้ ติดต่อผมมาคุณมีสิทธิ์ที่จะรวยครับ นะครับฟังนะครับผมรับซื้อสูงสุดถึงเหรียญละหมื่นนะ ใครเจอคุณอย่าพลาดใครเจออย่าเพิ่งนำไปใช้ฟังนะครับใครเจอเหรียญสิบบาทรุ่นนี้อย่านำไปใช้พี่จ๋าสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC ไต้หวันครับสวัสดีพี่วันชัยพี่พายนจากสระบุรีครับอ่ะเรามาดูกันครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับ พระราชพิธีกาญจนาภิเษกเหรียญนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเป็นเหรียญสิบบาทที่ต้องชี้แจงกับเพื่อนๆทุกท่านว่ามีอยู่เกือบทุกบ้าน จริงไหมครับมีอยู่เกือบทุกบ้านแต่หลายๆท่านครับไม่เคยใส่ใจหลายๆท่านไม่เคยคิดว่าไอเหรียญสิบบาทแบบนี้ มันสามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้ สามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินอันละเท่าไหร่พี่ๆรู้ไหมอันหนึ่งพันหนึ่งอันหนึ่งห้าร้อยอันหนึ่งสองพัน สูงสุดอันละหมื่นนะสำหรับใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้ครับมีคนถามว่า เหรียญสิบแบบเนี้ยพี่แบงค์ซื้อจริงหรือเปล่าฟังนะครับท่านใดที่มีของนะครับตามที่ผมตามหานะครับพี่จ๋า add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะครับส่งรูปของท่านมาประเมินราคาที่เราหากของคุณที่คุณส่งมามีราคาเรารีบตอบกลับหาคุณทันทีครับแต่ถ้าเกิดที่เพื่อนๆพี่ๆส่งรูปมาหาผมแล้วผมยังไม่ได้ยังไม่รับซื้อกราบขอประทานอภัยครับขออนุญาตเปิดไลน์ดูอย่างเดียวไลน์ที่พี่ๆส่งมามันเยอะหรือถ้าเกิดท่านใดครับมีของ อยากจะขายสามารถเดินทางมาได้ถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาศรีย่านนี่รับซื้อเครื่องเงินครับบ้านใดมีขันเงินแบบนี้มีเข็มขัดเงินครับคุณติดต่อผมมาแบงค์ยินดีรับซื้อแน่นอนครับเครื่องเงินเก่านะครับคือชุดเชียนหมากไม่ว่าจะเป็นขันพานนะครับหรือว่าจะเป็นชุดถมทองแบงค์ยินดีรับซื้อแน่นอนครับนี่อ่ะพี่จ๋าดูนี่บ้านใดเนี่ยมีเครื่องกระเบื้องนะครับกาน้ำชาอ่ะพี่ดูนะกาน้ำชาไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ผมรับซื้อนะครับบางใบหลักหมื่นบางใบหลักแสนบางใบหลักล้านเนี่ยคุณดูตามหน้าจออยู่นะครับหกร้อยเจ็ดร้อยท่านเนี่ยพี่มีของแบบเนี้ย คุณมีสิทธิ์ที่จะรวยเลยนะต้องพูดคำนี้นะครับปั้นชาหรือว่าเครื่องกระเบื้องบางชิ้นชิ้นละเป็นล้านบางชิ้นชิ้นหนึ่งเป็นสิบล้านนะครับใครที่ดูอยู่ณขณะนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีพวกเนี้ยคุณติดต่อเรามา add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับไป เรามาดูเหรียญนี้กันนี่คือเหรียญสิบบาทครับกาญจนาภิเษก เหรียญนี้สร้างขึ้นเป็นจำนวนเยอะมากๆและพี่ๆรู้ไหมครับ เหรียญชุดเนี้ย พาเจ้าของมารับเงินหมื่นหกสวัสดีน้องธีรพลสวัสดีพี่ตูนครับ สวัสดีพี่น้ำเพชรสวัสดีพี่มานีพี่เทพพี่น้ำเพชรสวัสดีครับสวัสดีพี่นาบีครับสวัสดีพี่สาครพี่นงเยาพี่รัชพงษ์จากปทุมสวัสดีพี่สิริรัตน์พี่สุทินการค้าสวัสดีครับสวัสดีพี่วุฒิพี่วีรพลนะครับพี่ชีวิตสวัสดีทุกท่านครับอ่ะเรามาดูกันครับก่อนอื่นเลยในการที่เราหยิบเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ขึ้นมา จุดสังเกตความแพง ที่ให้คุณดูดูตรงนี้ครับ อันดับแรกเหรียญนี้สร้างขึ้นปีพศอะไรครับใครตาดีบ้าง จะรีบไปนะครับวันนี้รีบอธิบายรีบไปนะครับพอดีวันนี้รีบเข้าร้านแต่เช้านะ นะครับใครมีของอยากจะขายก็เดินทางมาที่ร้านได้เลยนะครับอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านนะจ๊ะประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวอ่ะปีอะไรครับ ใครตาดีสวัสดีพี่กิติกรสวัสดีพี่วีนาครับหนึ่งเหรียญแบบนี้เมื่อคุณหยิบขึ้นมาครับคุณลองสังเกตดูเถอะนี่ มันจะมีจุดสังเกตจุดสังเกตเลยว่าเฮ้ยเวลาเราดูไกลๆเราจะรู้ได้อย่างไรสวัสดีพี่นาริศจากอ่างทองนะครับนะครับเราจะดูได้อย่างไรว่าเฮ้ยไอเหรียญรุ่นนี้มันเป็นเหรียญกาญจนาและมันเป็นอาจจะเป็นเหรียญที่สามารถขายได้ดูนะครับ นี่ดูตรงนี้สวัสดีพี่เบนซ์ เอ็ม เค ครับ สวัสดีพี่เกตวิมลครับสวัสดีพี่จักรพงศ์นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับคุณดูนะครับเมื่อทุกคนหยิบขึ้นมาครับจุดสังเกตนะครับเหรียญสิบรุ่นนี้นะครับ พี่ดูนะสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จุดสังเกตเมื่อคุณหยิบขึ้นมาครับมีรูปช้างสองตัวปรากฏอยู่บนเหรียญใครเห็นรูปช้างบ้าง ใครเห็นช้างสองตัวปรากฏอยู่บนเหรียญบ้างครับ ขอคนละหนึ่งแชร์นะ FC ใครเป็น FC ผมขอคนละหนึ่งแชร์นะครับสวัสดีพี่สุกิจครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วให้ระบบมันจับด้วยนะจ๊ะ วันนี้ปีนี้ทำปฏิทินไหมกำลังสั่งทำครับน่าจะเสร็จทันนะครับพี่วุฒิครับนะครับ เมื่อ FC จ๋าหยิบเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกของคุณขึ้นมาดูครับจุดสังเกตเนี่ยพี่เห็นไหม มีช้างสองตัวปรากฏอยู่บนเหรียญแต่เหรียญรุ่นนี้ครับจำนวนการผลิตโคตรของโคตรเยอะ ฟังให้ดีนะจำนวนการผลิตของเหรียญสิบบาทเหรียญนี้โคตรของโคตรเยอะหลักล้านเหรียญ หลักล้านเหรียญ เนี่ยเหรียญเนี่ยผมรับซื้อเนี่ยพี่ๆเนี่ยมีติดต่อมา ผมรับซื้ออันละฟังนะ สวยๆอันละห้าพันครับ พี่ธัญลักษณ์แชร์แล้วพี่อานนท์แชร์แล้วครับนะครับเอามีคนแชร์สองคนพี่มานีแชร์แล้วพี่บุญช่วงแชร์แล้วครับ นะครับมีอยู่สี่คนนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับพี่สิทธิชัยแชร์แล้วพี่วุฒิแชร์แล้วพี่ชีวิตบ้านนอกแชร์แล้วขอบพระคุณครับเมื่อทุกคนหยิบเหรียญสิบบาทขึ้นมาครับ หลายๆท่านมีอยู่หยิบดูครับเป็นแบบนี้อันละห้าพันนะ ต้องสวยนะถ้าไม่สวยเหลืออันนึงหลักร้อย เนื่องจากอะไรพี่ๆทราบไหมครับเนื่องจากการพบเจอเหรียญแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ บางคนเจอทีสามสิบเหรียญบางคนเจอทีห้าสิบเหรียญ เนี่ยเจอแบบนี้อย่าพลาดนำไปใช้ครับ อ้าวใครคิดว่าตัวเองมีเหรียญสิบบาทแบบนี้ ผู้หญิงพิมพ์มีค่ะ ผู้ชายพิมพ์มีครับให้ผมหน่อย มาสวัสดีทุกท่านครับมาเราจะได้รู้ครับว่าเฮ้ยไอเหรียญแบบนี้สามารถขายได้เนี่ยเก่าๆแบบนี้เป็นเหรียญที่เราพบเจอได้ทั่วไป และพบเจอได้เยอะ แต่ฟังนะครับมีราคาต้องเป็นหัวกลับนะ หัวตรงไม่มีราคานะคุยกันก่อน มีราคาต้องเป็นหัวกลับนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกเหรียญนี้ แอดมินดูด้วยนะครับใครแชร์ให้เราใครกดไลค์ให้เราดูของแจกให้ด้วยนะปีใหม่นะครับขอบพระคุณครับดูนะครับเมื่อทุกคน หยิบเหรียญสิบบาทแบบนี้ขึ้นมามีใครมีบ้าง ผมมีคนมีอยู่สี่คนพี่จิตนาแชร์แล้วพี่เกศวิมลแชร์แล้วขอบพระคุณครับ มีคนมีอยู่ประมาณสิบคนเองสวัสดีพี่สุรชัยจันงามครับ สวัสดีครับพี่ชาย มีไหมเมื่อทุกคนมีเหรียญสิบบาทแบบนี้โอ้ขอบพระคุณครับไลค์รัวๆกราบงามๆเลยลูกพี่จ๋ากราบงามๆเลยครับกราบงามๆครับใครดูอยู่ก็มือว่างๆก็ขยับนิ้วให้ผมหน่อยแล้วกันเมื่อทุกคนหยิบเหรียญสิบขึ้นมาครับ คุณรู้ไหมฮะ เหรียญสิบบาทสองเหรียญนี้ราคามันต่างกัน สวัสดีพี่สิริภพหนุ่มครับ FC นิวยอร์กครับ เหรียญสิบบาท สองเหรียญนี้มันมีความแตกต่างกัน มีราคา อันหนึ่งห้าร้อยอันหนึ่งหนึ่งพัน ใครอยากขายบ้างล่ะ FC ครับ FC ทั้งเจ็ดร้อยท่านแปดร้อยท่าน อยากขายกันไหมครับ แต่คุณจะต้องดูตามแบบที่ผมบอกอ่ะเมื่อคุณหยิบเหรียญสิบบาทขึ้นมาครับจุดสังเกตที่ให้คุณดูเลยอ่ะค่อยๆดูฮะ จับมาแบบนี้แล้วคุณหมุนแบบนี้ หากของคุณเป็นแบบหัวกลับแบบนี้ผมรับซื้อนะครับสวยๆอันละห้าพัน ผมรับซื้อนะครับสวยๆอันละห้าพันแต่ถ้าเป็นแบบนี้สวยๆอันละหนึ่งพัน นี่ เห็นปะอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญสิบพระเศียรเอียงเอียงนิดเดียวก็ซื้อ เอียงนิดเดียวแบบนี้ก็ซื้อสวยๆอันละพัน นะครับอ่ะแล้วนี่คุณดูนี่ พี่ท่านนี้นำเหรียญสิบบาทเนี่ยมาเกือบสิบเหรียญน่ะรับเงินกลับบ้านน่ะหมื่นเจ็ด ถามผมว่าเอ้ยเยอะไหมสำหรับผมมาโคตรเยอะ สำหรับผมมาโคตรเยอะอ่ะพี่ดูครับ เมื่อหยิบขึ้นมาแล้วพี่จับแบบนี้แล้วพี่หมุนแบบนี้ครับ หากเป็นพระเศียรเอียงแบบนี้สตาร์ทให้อันหนึ่งห้าร้อยถึงอันละสองพัน พระเศียรกลับแบบนี้อันละห้าพัน เนี่ยคุณมีคุณติดต่อมานะครับแต่ถ้าต้องสวยนะถ้าไม่สวยราคาจะถูกลงนะครับอ่ะขอบพระคุณครับแล้วพี่ๆดูนี่ รับซื้ออันละหมื่นห้า รับซื้อเหรียญสองบาทเหรียญละหมื่นห้า เอาหลายท่านเฮ้ยแบงค์พี่มีเหรียญสองบาทแบบนี้ ทำยังไง ดูยังไง ถึงจะขายได้ ใครมีเหรียญสองบาทสีขาวอยู่ที่บ้านคุณบ้างครับอันละหมื่นห้า ใครมีบ้าง มีพิมพ์มีให้ผมหน่อยได้ไหม ใครมีกดเลขหนึ่งมาดีกว่าเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าสีขาวรับซื้ออันละหมื่นห้าเนี่ย ใครคิดว่าตัวเองมีกดเลขหนึ่งพี่จ๋าอย่าลืมนะครับบ้านใดที่ดูอยู่นะแล้วคุณมีพระเครื่องแบบนี้นะครับแบงค์ยินดีรับเช่านะครับอันนี้เป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับพี่จ๋าจิ๋วแต่แจ๋วจิ๋วแต่แจ๋วฟังนะครับมีราคาเม็ดหนึ่งหลักพันยันเม็ดหนึ่งหลักหมื่นนะครับมีราคาแต่เม็ดหนึ่งหลักพันยันเม็ดหนึ่งหลักหมื่นแล้วนี่บ้านใครมีพระเครื่องนะครับพระเก่าพระใหม่พระย่อยเป็นพระเหรียญแบบนี้เรารับหมดเลยนะ นะครับเป็นพระเก่าพระใหม่พระย่อยพระเหรียญแบบนี้นะครับหลวงปู่โตอาจารย์ฟั่นหลวงพ่อแดง นะครับเรารับหมดเลยนะครับเรารับหมดเลยหลวงพ่อลีวัดโสการามเนื้อดินพระใหม่พระเก่าพระกล่องนะครับมีปุ๊บติดต่อมาหรือคุณมีพระเลี่ยมทองแบบนี้นี่นี่คุณดูนี่ผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนครับนะครับรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนเมื่อคุณมีของเหล่านี้ครับแล้วคุณอยากจะขายคุณติดต่อผมมา รับซื้ออย่างแน่นอนขอบพระคุณครับปะเรามาดูอันนี้กัน ใครคิดว่าตัวเองมีกดเลขหนึ่ง สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านครับอย่าทึกทักเอาเองว่าขายได้สองบาทเหรียญนี้อันละหมื่นห้า มีไหมสวัสดีพี่รัชพลครับ สวัสดียามเช้าอุ้ยมีคนกดหนึ่งมาแค่นี้เองเหรอ เฮ้ยพี่ไม่มีใครมี เหรียญสองบาทสีขาวแบบนี้ไม่มีใครมีเลยใช่ไหมครับ มีกดเลขหนึ่งมาพี่วิษณุถามว่าเหรียญบาทสองห้าศูนย์ห้ามีราคาไหมมีราคาต้องยอดเจดีย์ตรงกับยอยักษ์ครับหรือไม่ก็เป็นพระเศียรตรงนะพระเศียรกลับแบบธรรมดายังไม่มีราคาครับ มีคนมีอยู่กี่คนเนี่ย โหและเดี๋ยวก็จะมีแบบนี้อีกแม่งซื้อไม่จริงดราม่า จริงป่ะซื้อไม่จริงหรอกแม่งโกหกแม่งหลอกลวงแม่งเอายอดวิวนี่แหละเป็นคำถามต่างๆนานา เป็นคำพูดต่างๆนานาที่ว่าเฮ้ยผมเนี่ยให้คุณดูครับ เหรียญสองบาทมันมีลักษณะแบบไหน มันถึงขายได้ไอ้อันละหมื่นห้า ตั้งใจดูเธอ เวลาหยิบมาให้ดูก็ไม่ดูกันแต่พอเวลา ไปเจอที่บ้านเนี่ยก็อยากจะขายของตัวเองไง ผมพูดถูกไหมครับก็อยากจะขายของตัวเองว่าเฮ้ย ฉันมีอ่ะแต่พอเวลาส่งรูปมาแล้วอ่ะมันไม่ตรงแล้วผมไม่รับ มันก็จะเกิดการอะไรรู้ป่ะแม่งซื้อไม่จริงเชื่อกูแม่งกูส่งรูปมาแล้วแม่งไม่เอาพี่ผมถามหน่อยครับผมซื้อรับซื้อเหรียญหายากผมไม่ได้รับซื้อเหรียญทั่วไป เหรียญที่ผมประกาศรับซื้อมันเป็นเหรียญที่หายาก สวัสดีพี่สุพัฒน์ครับเป็นเหรียญที่หายากจริงๆไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมเนี่ยไปทึกทักเอาเองทั้งนั้นเนี่ยคุณเอาขี้หินขี้ดินก้อนหินก้อนดินมาขายผมผมก็ต้องซื้อคุณเหรอครับ ถูกไหม ถูกไหมเมื่อทุกคน ฟังผมนะครับคุณฟังนะ แบบนี้เหรียญสองบาทเมื่อคุณหยิบขึ้นมา สวัสดีพี่ชันสาครับสวัสดีพี่น้ำอะไรเนี่ย นามานาวามินนะครับพี่นาวมินแม่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับขอบคุณพี่วุฒินะครับขอบพระคุณพี่สุพัฒน์ครับนะครับอ่ะดูครับ เหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้า เนี่ยดูอยู่เนี่ยหกร้อยคนเนี่ยแล้วก็รีรันอีกเป็นแสนๆเนี่ยแชร์หรือยังอ่ะ แชร์หรือยังจ๊ะ แชร์ให้ผมก่อนใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วมาด้วยขอบพระคุณครับสวัสดีพี่ชันสา FC จากร้อยเอ็ดครับ ดูนี่ เมื่อพี่ๆหยิบเหรียญ สองบาทรัชกาลที่เก้าขึ้นมา คุณดูตรงนี้นะครับจุดสังเกตที่ผมให้คุณดู เหรียญสองบาทเหรียญนี้อ่ะคุณดูครับ ปีอะไรฮะ ปีพศอะไรครับแชร์ด่วนๆครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วให้ระบบมันจับด้วยอุ้ย เออเอาเอาเอาพูดว่าพูดว่าไอ้ แจกเสียจะโดนบล็อกนะครับใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วให้ระบบมันจับด้วยแล้วกันสวัสดีพี่กนิกาครับคณิษฐาครับสวัสดีพี่นิชนันครับแชร์แล้วขอบพระคุณครับปีอะไรฮะ เนี่ยท่องให้ขึ้นใจเนี่ยเหรียญปีเนี้ยขายได้ อันละหมื่นห้า อันละหมื่นห้า งงดิ ปีอะไรดูดีๆครับ เห็นไหม จุดสังเกตความแพงมันมีอยู่ไม่กี่จุด คุณเชื่อผมเถอะจุดสังเกตความแพงของเหรียญแบบเนี้ยมันมีให้คุณดูแค่ไม่กี่จุดครับอ่ะผมส่องให้คุณดูนานๆแบบเนี้ย ปีพศอะไรครับ หมื่นห้าฮะเมื่อทุกคนหยิบเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าสวัสดีพี่เกสรน้อยครับนี่คือเหรียญสองบาทที่หาโคตรยาก เป็นเหรียญสองบาทที่ต้องกราบเรียนกับทุกท่านว่าเฮ้ยใครที่พบเจอไอเหรียญแบบนี้ คุณเอามาขายได้อันละหมื่นห้าอย่านำไปใช้ ปีพศอะไรครับ มีคนพิมพ์เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอผมให้คุณพิมพ์ปีพศคุณก็ไม่ ดูนะจ๊ะเมื่อทุกคนหยิบขึ้นมาครับสองบาทรัชกาลที่เก้าหากเป็นปีพศตามนี้คือปีห้าเจ็ด ปีพศนี้จะมีราคา ฟังนะครับปีพศนี้จะมีราคาอันละหมื่นห้าแต่ต้องเป็นปีห้าเจ็ด สีขาวเท่านั้น ฟังนะจะต้องเป็นปีห้าเจ็ดสีขาวเท่านั้นปีอื่นไม่ซื้อ ปีอื่นไม่มีราคาสวัสดีพี่เมธบางบัวทองครับ นะฮะเมื่อทุกคนมีเหรียญสองบาทแบบนี้อันละหมื่นห้าใครมีอยากจะขายติดต่อไอ้แบงค์มา ไอ้แบงค์เนี่ยซื้อจริงแน่นอนครับนี่ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านแผนที่ตามหน้าจอครับไม่ว่าคุณจะมีแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามพระเครื่องพระบูชาหากคุณมีแล้วคุณอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาที่เราหรือถ้าเกิดท่านใดครับมีของเก่าอยากจะขายสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านแผนที่ตามหน้าจอครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ